สวัสดีครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม มีเส้นบังคับพิมพ์ เห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ โดยเฉพาะเส้นฝั่งซ้ายขององค์พระ นะหรือเส้นวาสนานะฮะ องค์นี้มีฝ้าปูนขึ้นมาเต็มไปหมด นะครับ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่มีอายุ นะฮะ แล้วก็มีร่องรอยของรักที่ติดอยู่ นะครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังซึ่งมีการลงรักไว้ นะฮะ องค์นี้นะฮะ พระกัน เห็นเป็นตุ่มนิดๆนะฮะ พระพักตร์ถ้าดูรูปลักษณะแบบนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะพระเกศ อ่อนช้อยนะฮะทะลุซุ้มออกไปนะครับ พระอุระผึ่งผายนะฮะมีเส้นคมของเส้นสังกติ นะคมชัดเลยในฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ก็ถือว่างดงามมากซอกรักแร้ลึกนะฮะ ในซอกรักแร้ก็เต็มไปด้วยปูนที่งอกขึ้นมานะครับ การวางวงแขนก็ได้สัดส่วนงดงามนะฮะ ฐานบัว นะฮะฐานสิงห์ฐานสิงห์คมชัดนะฮะเล็กฐานล่างสุดมีรอยบุ๋มเป็นแนวยาวตรงกลาง อันเป็นเอกลักษณ์ของยุคปลายนะฝั่งขวาขององค์พระนี้นะฮะ ในฐานล่างสุดก็งอนขึ้นนิดหนึ่งแล้วตัดเฉียงนะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็มีร่องรอยของรักที่ฝังอยู่ในเนื้อนะเป็นเส้นเต็มไปหมด นะครับ ก็ เหมือนกับเป็น เอกลักษณ์ชนิดหนึ่งนะฮะ จะว่าเป็นแตกลายงาก็ไม่ใช่นะฮะ ครับประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง ถึงจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ในด้านข้างนะฮะตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกและมีผลงอกขึ้นมานะในพื้นผนังขององค์พระก็เต็มไปด้วยฝ้าปูนขาวนะครับ เห็นพระกันตรงนี้นิดๆนะฮะพระเกศก็ ทะลุซุ้มออกไปนะครับ พระศอเห็นเป็นลำงดงามนะฮะพระอุระผึ่งผายนะนูนสูงและลาดยาวไปทาง หน้าท้องนะครับถึงวงแขนนะฮะเส้นชายจีวรก็เห็นชัดเจนนะครับ ฐานล่างมีรอยบุ๋มเป็นแนวยาวนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะเห็นปูนฝัง เห็นลักฝังอยู่ข้างในเนื้อนะครับ คราวนี้มาดูด้วยกล้องขยายสูงนะฮะ อันนี้ตรงพระพักตร์นะฮะอันนี้เราก็เห็น มวลสารนะฮะพวกสีเทาๆนี่ก็เป็นผงพิเศษนะสีขาวตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ผงพิเศษหรือผงพุทธคุณนะฮะจะมีจุดดำ นะครับ จุดดำรอบๆบริเวณพระพักตร์นะก็มีฝ้าปูนขึ้นมาขาวเต็มไปหมดนะแต่ก็ยังเห็นจุดแดงๆของดินกำแพง นะครับ ไล่ขึ้นมาตรง พระเกศนะฮะก็ทะลุซุ้มออกไป นะครับ อันนี้เห็นจุดทองคำด้วยนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นพระอุระ นะฮะ ก็เห็นมวลสาร นะฮะ ตรงซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ ครับ อันนี้เป็นลักเดิมนะดำๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ดินกำแพง อันนี้หน้าตักอันนี้เข่าซ้ายเห็นชายจีวรนะฮะเส้นชายจีวร จากหัวเข่าจดศอกนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ หัวเข่าขวานะฮะที่เห็นเป็นเทาๆก็คือ เป็นผงพุทธคุณนะฮะผงสมเด็จนะครับ อันนี้ฐานบัว นะฮะ ถัดมาก็เป็นฐานสิงห์ นะ ฐานสิงห์ อันนี้ฐานล่างสุดนะฮะ ฐานล่างสุด คราวนี้เราจะมาดูตรงพื้นผนัง นะฮะ มาซูมดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะครับ ที่เราเห็นเป็นฝ้าปูนขาวเนี่ยนะฮะ เวลาซูมเข้าไปแล้วนะจะเจออะไรบ้าง นะก็เจอมวลสารนะฮะ จุดแดงนะฮะ จุดดำที่ฝังอยู่เศษลักเศษฝ้าน นะครับ จุดขาวๆวาวๆของโลหะ ขยับเข้าไปอีกนะฮะ มวลสารซ่อนอยู่ข้างในค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะจุดแดงจุดดำนะฮะ ร่องรอยของลักนะฮะที่ฝังอยู่ข้างใน ตะกี้เรามาดูว่าที่เราเห็นทองคำตรงนี้นะฮะ ใช่จริงๆด้วยครับทองคำนะฮะ แต่ว่าองค์นี้ มีทองคำแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเส้นซุ้ม ผงสมเด็จนะฮะผงพุทธคุณแบบนี้นะครับ มีสองประการนะฮะอาจจะเป็นผงพุทธคุณเป็นหินพระธาตุ นะฮะ จุดแดงจุดดำ ดินกำแพงนะอย่างนี้ฮะ อันนี้ตรงนี้ดินกำแพงนะครับ ที่ไล่ดูตามพื้นผนังก็คืออยากจะดูว่ามีทองคำอีกหรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็นดินนะฮะเหลืองๆอย่างนี้นะฮะ นี่เป็นฐาน นี่เป็นดินกำแพง เกสรดอกไม้ร้อยแปดจุดแดงจุดดำของผงถ่าน ของเกสรดอกไม้ร้อยแปด ตำแหน่งตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ องค์นี้ก็ยังไม่ได้ลองเอาแม่เหล็กเช็คนะฮะ อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ หรือเขาเรียกว่าฐานเขียง ใต้ใต้ผลึกแคนไซต์ก็มีมวลสารนะครับ จุดตรงนี้เราเห็นทองคำอีกจุดนะฮะตรงนี้ จะลองซูมไปใกล้ๆ จุดนิดเดียวครับ จุดเดียว ถ้าไม่ใช้กล้องกำลังขยายสูงก็คงไม่เห็นคราวนี้มาดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังที่เราเห็นเป็น ร่องรอยเหมือนแตกลายงาจะเป็นอะไรนะ ปรากฏว่าเป็นรอยลักที่ฝังไว้นะฮะอันนี้ชัดเจนเลยนะฮะ เป็นลักเก่า ที่หลุดล่อนออกไปนะฮะส่วนที่ตกค้างก็ถูกฝัง ตามรอยแตกและมีปูนงอกขึ้นมาทับนะเต็มไปหมด นะฮะ ก็ถือว่าพระองค์นี้นะมีเอกลักษณ์เด่นชัดของวัดระฆังนะฮะ ก็คือ มีการลงรักไว้ นะครับ อันนี้เป็น เป็น น่าจะเป็นผงพุทธคุณนะฮะ หรือไม่ก็เป็นหินเทานะครับ จุดแดงจุดดำ ทองคำนะฮะ องค์นี้เจอหลองทองคำหลายจุดแล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้เป็นเยื่อว่านแดงๆนี้นะฮะ การมีทองคำในองค์พระนะฮะก็บ่งบอกว่า มีนัยยะของความร่ำรวย นะครับ เพราะทองคำนี่เป็นธาตุเป็นแร่ธาตุที่มีค่าตั้งแต่ โบราณนะครับ อันนี้เราถอยหลังเลนออกไปนะ เพื่อจะได้ หามุมถ่ายรูปตอนหยดน้ำยาเช็คผิวแผ่นไซส์ ก็น้ำยานะฮะก็เกาะเป็นก้อนกลม ดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเค นะฮะ แต่เรายังเห็นฟองอากาศไม่ค่อยจะชัดนะฮะ ฟองอากาศขึ้นมาไม่ค่อยจะชัด เดี๋ยวลองปรับเข้าไปใกล้ๆดูนะว่าเป็นยังไง ก็ขึ้นนะแต่ว่ามองยากนะ มองเห็นลำบาก อาจจะเป็นเพราะว่าสี นะฮะ ก็เห็นเป็นเม็ดกลมๆขึ้นมานะฟองอากาศนะฮะ จะค่อยๆขึ้นมานะฮะ ถ้ามีตรง ดำๆของลักอย่างนี้เราเห็นฟองอากาศขึ้นชัดเจนนะแต่ถ้าสี ออกขาวๆข้างนอกนี้มองไม่เห็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค คราวนี้เรามาเช็ดก่อนนะครับ ก็สรุปว่าพระองค์นี้ก็ถือว่า มีมวลสารค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง นะครับ ก็ ถือว่า งดงาม นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลาย โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็สวัสดีครับ